ลูกตถาคตปิดตำนานลาศึก ขณะที่พระประหลัดธีระหรือว่าพระครูปีนเสาเนี่ย
อืม
กำลังจะเปิดตำนานรอบใหม่
อืม
มีการวงเล็บใบ้ไว้คุณผู้ชม บอกว่าฟังไม่ผิด แน่นอนว่าท่านเนี่ยมีการเปิดหมวกโชว์ด้วยว่าตอนนี้เนี่ย หัวโล้นก็จริง แต่เป็นฆราวาสแล้วนะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่คนเนี่ยสนใจ และอีกท่านหนึ่งล่าสุดน้องมุก
ค่ะ
เรียกว่าโพสต์รัวๆ และก็ต้องบอกว่า
อืม
ฟาดเนี่ยแบบช่ำๆ อ่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องในวงการศาสนากันหน่อย เนื่องจากว่าสืบเสาะเจาะข่าวรวมถึงไทยนิวส์ของเราเนี่ยก็ติดตามเรื่องศาสนาเรื่องพระเรื่องผู้วิเศษอะไรเงี้ย มาอย่างยาวนานและติดตามมาโดยตลอดคุณผู้ชม พระที่ดีเราเน้นย้ำอยู่แล้วว่า พระที่ดีปฏิบัติดี เราคงไม่ไปยุ่งคุณผู้ชมจะไปพูดให้ท่านเนี่ยเสื่อมเสียทำไม แต่พระที่ไม่ดีก็ต้องยอมรับนะฮะว่า มีอยู่จริงและมีอยู่จำนวนมากด้วย ซึ่งไม่ผิดนะที่เราต้องขุดคุยหรือว่าเปิดข้อมูลเนี่ยออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นในมุมมองที่เกิดขึ้น ไม่มีใครอยากไปทำลายศาสนาหรอกฮะถ้าเกิดว่าท่านเนี่ย เป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะไม่มีใครไปแตะต้องท่านอยู่แล้วหากท่านทำดี ใครจะไปไปขุดไปแฉถูกไหมน้องมุก
อืม
หากท่านทำไม่ดีแน่นอนมันก็ต้องมีการเปิดโปงเพื่อให้สังคมเนี่ยได้เห็นมุมมองที่มันกว้างมากยิ่งขึ้น ทีนี้ก่อนที่จะไปลงที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยคุณผู้ชมเนื่องจากว่า
ค่ะ
อาจารย์ลักษณ์เนี่ยโพสต์อย่างดุเดือด เราไปเริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มแล้วกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มพระ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ละท่านเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าห่างๆกันอยู่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีข่าวข่าวอะไรมาก แต่ล่าสุดเนี่ยท่านนั่นหนึ่งที่เคยมีประเด็นกับท่านเรวัตกลิ่นเกษรเนี่ยคุณผู้ชมก็คือลูกตถาคต หรือว่าที่ท่านเรวัตเนี่ยไปสืบเจอก็ชื่อคือชื่อว่ามนัสกีบแก้วเนี่ยคุณผู้ชมไปขุดเจออยู่ที่วัดที่แถวๆสุราษฎร์ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยท่านได้มีการลาสิกขาแล้วนะฮะ
อืม
ท่านพระมหาวัฒนาเนี่ยก็มีการโพสต์บอกว่า ลูกตถาคตปิดตำนานลาศึก ขณะที่พระประหลัดธีระหรือว่าพระครูปีนเสาเนี่ย
อืม
กำลังจะเปิดตำนานรอบใหม่
อืม
มีการวงเล็บใบ้ไว้คุณผู้ชม บอกว่าฟังไม่ผิด แล้วทีนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะสำหรับท่านลูกตถาคตเนี่ยตอนนี้ท่านก็เป็นฆราวาสปกติแล้วล่าสุดเนี่ยท่านก็มาอัดคลิปนะใส่ชุดขาวเลยใส่หมวกบอกว่าสาเหตุที่ท่านเนี่ยได้มีการลาสิกขาหรือสึกไปเนี่ย ไม่ได้มีการผิดอะไรประเพณีของการบวชนะผู้ชมตอนขณะที่ท่านเนี่ยยังเป็นพระ
อืม
ท่านเนี่ยต้องสึกเพราะมันมีเหตุจำเป็นก็เลยมีการสึกเนี่ยออกมาซึ่งท่านยืนยันนะว่าอนาคตภายภาคหน้าเนี่ย
อืม
หากว่ามีโอกาสก็คงจะกลับเนี่ยมาบวชอีกครั้งแต่ท่านก็ยืนยันว่า ต่อให้วันนี้เนี่ยท่านไม่ได้เป็นพระแล้วเป็นฆราวาสแบบปกติท่านก็ยืนยันว่าจะมีการปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ยต่อไปแล้วก็มีการทิ้งท้ายนะถึงชาวพุทธว่าหากว่าเราเนี่ยมีการที่จะป้องกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในมุมมองของท่านท่านมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและหลังจากนี้เนี่ยท่านก็จะเป็นฆราวาสปกติแน่นอนว่าท่านเนี่ยมีการเปิดหมวกโชว์ด้วยว่าตอนนี้เนี่ย หัวโล้นก็จริงแต่เป็นฆราวาสแล้วนะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่คนเนี่ยสนใจนะคุณผู้ชมสำหรับลูกตถาคตเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกว่ามีวิวาทะหรือการตอบโต้กับท่านเรวัตเนี่ยอย่างดูเดือดเราลองไปฟังเสียงท่านดูหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
เอาแล้ววันนี้ก็ขอ ขออะไรเนาะจะเจริญพรหรือสวัสดี <laughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ว่าได้แสดงบทบาทต่างๆมามากมายแล้วเกี่ยวกับเรื่องของในทางพระพุทธศาสนาเนาะและก็ตอนนี้ก็ได้ทำการศึกษาขาลาเพศแต่ไม่ได้เป็นเปรตอยู่ในวัดนะเออก็ทำทำหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนากันต่อไปบางท่านอาจจะเห็นใส่หมวกแล้วเออแต่ว่ายังไงก็จะเปิดเปิดให้เห็นชัดๆก็แล้วกัน <laughs> เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่เราได้ทำมามากมายแต่อย่าคิดว่าลูกตถาคตเป็นผู้ที่ขี้ขลาดไม่ใช่นะบางครั้งบางคราเราต้องไปตามสถานการณ์ในการปกป้องซึ่งชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์กันเนาะนี่คือสิ่งที่ว่าอยากบอกให้ทุกคนน่ะได้รู้ว่าเราอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ก็จะทำงานในการปกป้องชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นคือลูกตถาคตเนี่ย ในนามลูกตถาคตใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาแต่อาตมาคิดว่าเราชาวพุทธที่เคยเป็นสมาชิกด้วยกันก็คงศรัทธาและเป็นการส่งเสริมอยู่เหมือนเดิมรอดูต่อไปอะไรจะเป็นอย่างไรแต่ขอให้เวลานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์และกำหนดเวลาว่าลูกตถาคตควรจะทำอย่างไรเวลาไหนสถานการณ์เหมาะสมหรือไม่นะอย่างไรก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะอาจจะออกพรรษาแล้วอาจจะเป็นการที่จะกลับมาบวชใหม่ก็ได้เด้อาจจะเป็นการมาบวชใหม่ในช่วงออกพรรษาเพราะการบวชการลาสิกขาของเราหรือการสึกของเราไม่ได้ผิดต่อกฎ กติกาข้อใดแต่บางครั้งบางคราเราก็ต้องทำไปด้วยเหตุผลที่เราสมควรที่จะรู้หลบเป็นเปกเปกรู้หลีกเป็นหางเนาะแล้วก็หลังจากนั้นอพอออกพรรษาแล้วจะไปนานเวลาเท่าไหร่อย่างไรจะกลับมาบวชหรือไม่เป็นอย่างไรเราไม่เสียดายพรรษาเราไม่เสียดายอะไรแต่เราเสียดายคำว่าชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเสียดายเรารักไว้ซึ่งชาติพันธุ์และลูกหลานของเราต่อไปนะก็ขอกล่าวถวายความเคารพคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะและก็ขอ สวัสดีกับท่านสมาชิกด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะเราจะสู้ต่อไปเราจะเดินหน้าต่อไปขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและส่งเสริมสนับสนุนด้วยกันนะก็ขอให้ทุกท่านนะจงมีแต่ความสุขด้วยกันทุกท่านทุกทุกทุกคนนะ
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเสียงของลูกตถาคตแต่คนที่จำได้ก็คือนายมนัสกลีบแก้วตอนนี้ก็ต้องเรียกท่านว่านายมนัสนั่นแหละเพราะท่านเนี่ยเป็นฆราวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าครั้งหนึ่งโด่งดังมากสำหรับสามพระไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์สันติพระครูปีนเสา
อืม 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 อืม
และก็ท่านนี่แหละก็คือลูกตถาคตก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวพุทธเนี่ยก็โอ้โหเข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันนะบอกว่า
อืม
ดีแล้วที่ท่านสึกออกมานู่นนี่นั่นเพราะต้องบอกว่าในระหว่างที่ท่านถือสมณเพศเป็นพระเนี่ยโอ้โหมีการตอบโต้เนี่ยในโลกโซเชียลอย่างดุเดือด
ค่ะ อืม
และอีกท่านหนึ่งล่าสุดน้องมุก
ค่ะ
เรียกว่าโพสต์รัวๆและก็ต้องบอกว่าฟาดเนี่ยแบบฉ่ำๆคุณผู้ชม
อืม อืม
สำหรับอาจารย์ลักษณ์ใช่ไหมน้องมุก
ค่ะ ต้องบอกว่าอาจารย์ลักษณ์เรขานิเทศนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ผ่านทางเพจเนาะ เป็น Facebook เพจ
อืมเป็น Facebook
ก็คือเพจโหนฟันธงลักษณ์เรขานิเทศได้เลยค่ะ บอกว่าบุคคลผู้จาบจ้วงกายวาจาต่อผู้ทรงศีล ทำลายภาพรวมพระพุทธศาสนาจะประสบความวิบัติในทุกๆสถาน
อืม
มีผู้บริโภคร่วมมากจะเกิดข้าวยากหมากแพง โรคระบาดภัยทางธรรมชาติ เหมือนเมืองเวสาลีในอดีตอันนี้เป็นโพสต์แรก
อืม อ่า
ต่อมาโพสต์อีกค่ะ โพสต์โดยรัวเลยนะคะ อย่างที่พี่กายบอกนะคะ อีกโพสต์หนึ่งเนี่ยบอกว่าใครจะสอนธรรมอนุโมทนา แต่อย่าไปส่อเสียดถึงใครเขา ประเภทนี้ส่อเสียดคือพวกมีปมด้อยหาแสง
อืม
สร้างประเด็นขัดแย้ง ใครจะชอบศรัทธามงคลวัตถุพิธีกรรมอะไรมันเรื่องของเขา ทางใครทางมัน ไปเชื่อไปทำในสิ่งที่ตนเชื่อถือศรัทธา สังคมเนี้ยก็สงบเรียบร้อยครับ อ่ะไม่รู้พูดถึงใครนะคะ
อืม อ่า
กระทั่งต่อมาค่ะ ก็มีการโพสต์ต่อเนื่องนะคะ อีกโพสต์หนึ่งเนี่ยบอกว่าวิชาโหรเป็นวิชาชีพโดยชอบสำหรับฆราวาสผู้ประกอบเอ่ออาชีพ มีวิชาประสบการณ์ความแม่นยำก็มีลูกค้า คนที่เคยดูดวงโดยโหรอาชีพจะเห็นประโยชน์ ไม่เห็นประโยชน์ก็เลิกดูเท่านั้นอ่าส่วนคนที่ไม่เคยไปนั่งตรวจดวงเนี่ยก็ไม่ต้องมโนอะไรไม่เกี่ยวกับตนอ่าก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะคะ
อืม
แต่ว่าก็มีการโพสต์แล้วกันค่ะคุณผู้ชมอืม
เออ อ่าโพสต์แบบรัวๆแล้วน้องมุก
ค่ะ
แต่คนเนี่ยก็มีโยงไปคนคนหนึ่งนะ
อืม
แต่ในเมื่ออาจารย์ลักษณ์ท่านเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อนะคุณผู้ชมแต่บางคนเนี่ยโอ้โหชี้เป้าเลยว่าคือใครคือมีชี้เป้าไปเลยอะว่า
อ่า อักษรย่อไหม
อ่ะบอใบไม้อะ
อืม
อ่ะก็เขาต้องบอกว่าด้วยความที่หมอหมอลักษณ์เนี่ยท่านเป็นโหรนะเนาะ
ค่ะ
คือมันก็ครั้งหนึ่งมันก็เคยมีประเด็นกันนะ
อืม
แต่ตอนนี้คือท่านยังไม่ได้โยงไปไงแต่การโพสต์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีประเด็นคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะพวกชาวเน็ตเนี่ยก็โอ้โหไปจับโยงกันมันเลยว่าสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์โพสต์เนี่ย
ค่ะ อืม
โพสต์ถึงใคร คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกนะฮะว่าสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยโพสต์เนี่ย
อืม
โพสต์ถึงใครต้องบอกว่าเป็นประเด็นและอาจารย์ลักษณ์ท่านเนี่ยก็มีการโพสต์เนี่ยแบบรัวๆเลยก็คือ
อืม
เป็นเรื่องของความเชื่อใครความเชื่อมันนะเนาะ
อืม
แล้วมองว่าคนคนนี้บุคคลคนนี้เนี่ยเออ
เขาโพสต์ลอยๆแหละ อืม
คืออาจารย์ลักษณ์ท่านก็โพสต์ลอยๆแหละแต่ก็มีการบอกว่าบุคคลคนนี้เนี่ยผู้จาบจ้วงเนี่ยกายวาจาใจเนี่ยต่อผู้ทรงศีล
อืมไม่ได้เจาะจง ค่ะ อืม
ทำลายภาพภาพรวมเนี่ยของพระพุทธศาสนาโอ้โหแล้วก็บอกด้วยนะว่าจะประสบความวิบัติเนี่ย
อืม <chuckles> อืม
ในทุกๆสถานก็ต้องบอกว่าลองคอมเมนต์ดูแล้วกันคุณผู้ชมว่ากับสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยท่านโพสต์ถึงใครแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้โพสต์ถึงใครก็ได้อาจจะเป็นการโพสต์ลอยๆขึ้นมาก็ต้องบอกว่า เรื่องของศาสนาเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่ายังไม่จบที่ปีนี้หรอกผมบอกอย่างนี้แล้วกัน
ไม่รู้ปีหน้าจะผุดออกมาอีกหรือเปล่า ร่างทรงองค์เจ้าจะมาอีกไหม
โอ้โห
เพราะมีตลอด
มีตลอดจริง
แต่ยังต้องยอมรับนะพี่กายว่าสังคมไทยเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานอย่างโหรเนี่ยก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งอ่าที่
ๆเออ อืม อีกศาสตร์หนึ่งโหรกับหมอดูนี่ไม่เหมือนกันด้วยนะเออ
เออ โหรก็จะเป็นคนที่คำนวณใช่ไหม มันจะมีเวลาตกฟากเวลาอะไรเงี้ยใช่
อ่า เหมือนสมัยกษัตริย์สมัยก่อนนี้ใช่ไหมอืม
เขาจะเป็นความเชื่อ ซึ่งต้องตอบว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมไทยอ่ะ
อืม
<laughs> มัน มันอยู่กับเรื่องอะไรแบบเนี้ยมานานเออบางทีเรื่องความเชื่อมันก็เป็นเรื่องของที่ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ
อ่ามานานมานานแล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ด้วยเนาะความเชื่อใครความเชื่อมันอืม
อืมแต่เขาก็อย่างที่บอกเนี่ย ใช่ นี่เขาก็บอกเนี่ย คนที่ไม่เคยไปนั่งตรวจดวง ก็ไม่ต้องไปมโนอะไร ก็อยู่เฉยๆไป
เออ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอืม
เออ ก็เอาตัวเองเป็นหลักถือจิตใจตัวเองเนี่ยเอาให้แบบ
อืม ค่ะ
นะตามทางของตัวเองไปหากหมอดูเขามาช่วยแนะอะไรเราก็ไปปรับใช้ชีวิตมันอยู่ที่ความเชื่อคนละกันคุณผู้ชมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปีหน้าฟ้าใหม่เชื่อว่าเรื่องของศาสนาไทยนิวของเราเนี่ยโอ้โหเกาะกันมายาวมากเลยนะ
ค่ะ
ยาวมาตั้งแต่ต้นปี
อืม
สิ้นปีเนี่ย ก็ยังไม่จบต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
ก็ยังไม่จบ <laughs> ค่ะ
จนเราเนี่ยก็โอ้โห โดนหนักเหมือนกันนะ
อืม
โอ้โหตั้งแต่ไล่มานะน้องมุกพูดถึงเนี่ยไล่เลียงคุณผู้ชมถือว่าเป็นการเมาส์ให้ฟังแล้วกัน
อืม
ส่งท้ายปีกันหน่อยไล่มาตั้งแต่
เชื่อมจิตไหม
เรื่องเชื่อมจิตนะเรื่องหลักๆนะคุณผู้ชมใครติดตามรู้จักไทยนิวเนี่ยจะรู้จักมาจากเรื่องนี้แหละ
อืม เชื่อมจิต
ไล่มาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เรื่องดัง ก็คือเป็นพระกับสีกาที่เขาเหมือนมีกิ๊กกัน
อืม อ่า
และสุดท้ายเนี่ยถูกแฉด้วยแชทแต่คุณผู้ชม
อืม
ซึ่งสิ่งที่ถูกแฉของเขาเนี่ย ดันเป็นสิ่งที่เขาเอาไปโพสต์หรือว่าไป reply story เองนะจนเรื่องนั้นเนี่ยโด่งดังขึ้นมามากๆจนสุดท้ายเนี่ย
คือผู้หญิงอยากแสดงตัวแหละใช่ไหมอืม
อ่าใช่คือผู้หญิงก็อยากจะแสดงตัว
อืม
สุดท้ายเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่เอาจริงๆนะคือท่านบวชมาตั้งแต่เณรนะคุณผู้ชม
อืม
คือพอเจอสีกาเข้าไปเนี่ยไม่รู้ท่านเนี่ยตบะแตกหรือเปล่า
ท่านสึกยัง
สึกแล้ว
สึกแล้ว
คือท่านเนี่ยก็
อืม
ลาสิกขาเนี่ยในเวลาต่อมา
ค่ะ
ลากยาวกันมาต่อเรื่องการดีเบตเนี่ยแหละปรากฏการณ์ของคนตื่นธรรม
อืม มีปีนทรงปีนเสาอะไรโผล่มาเรื่อยๆอ่ะ
คือโอ้โห มาเรื่อยๆคุณผู้ชมสำหรับปรากฏการณ์ของคนตื่นธรรม
อ่ะ
ทั้งอะไรนะผู้เรียนพระไตรปิฎก
อืม
หมอดู พระผู้วิเศษโอ้โหล่าสุดเห็นอาจารย์เบียร์เนี่ยปวดหัวเลยเจออะไรไม่รู้นะอยู่ที่บางแสนนะไปปล่อยพลังอากาศอะไรไม่รู้ว่า
อืม ค่ะ อืม
อาจารย์เบียร์นี่นั่งนิ่งไปเลย นี่แหละคุณผู้ชมเชื่อว่าปีหน้ามันยังไม่จบ
อืม
เพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยกว่าจะบวชอะ เดือนพฤศจิกายนปีหน้าเลยนะฮะทีเนี้ยระหว่างทางที่อาจารย์เบียร์จะไปบวชเนี่ย
ค่ะ
จะเจออะไรบ้าง
อืม
และจะเจออะไรอีกเพราะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็ถูกแฉเนี่ยอยู่เป็นระยะ
อืม
และเรื่องที่โดนหนักณเวลานี้มากที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมก็คือเรื่องเงินบริจาค
อืม
แต่อาจารย์เบียร์เนี่ยก็มีการชี้แจงเนี่ยโพสต์ statement เนี่ยโอ้โหเป็นหน้าๆไม่รู้กี่ร้อยหน้าคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาแยกบัญชีไว้แล้วเหมือนเขาจะมีแบบว่า
อ่าเขาแยกบัญชีแล้ว
ไลน์ Official ไว้แยกเลยว่าจะไม่ยุ่งกับบัญชีส่วนตัว
อืม
อ่าเขาก็โชว์ได้ดูได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมปีหน้าฟ้าใหม่
อืม
ตามกันต่อปีนี้เนี่ยก็อาจจะทิ้งเรื่องของหมอลักษณ์เนี่ย ไว้เป็นปริศนากับสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์ท่านได้โพสต์นะฮะคุณผู้ชมว่า
อืม ค่ะ
เอ่ยถึงใครหรือจริงๆแล้ว ท่านแค่โพสต์ลอยๆ
อืม
ปีหน้าฟ้าใหม่คุณผู้ชมติดตามกันใหม่สำหรับเรื่องศาสนาแต่อาทิตย์นี้เนี่ยปีใหม่มันยังไม่จบ
อืม
มันอาจจะมีมาอีกก็ได้เดี๋ยวเราก็ต้องติดตาม
<chuckles> อาจจะทิ้งท้ายเนาะ
อาจจะทิ้งท้ายกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันต่อในปีหน้าหรืออาจจะปีนี้เนี่ยอาจจะมีคุณผู้ชมได้เห็นกันอีกฮะ